สวัสดีครับนักเรียนม สอง ที่น่ารักทุกคน นะครับ อ่ะที่ครูติดไว้นะครับก็จะมีสามเรื่องใช่ไหมเรื่องเกี่ยวกับไฟฟ้า เกี่ยวกับ เสียงแล้วก็เกี่ยวกับ วิศวกรรมที่เปรียบเทียบวิศวกรรมกับ วิทยาศาสตร์ใช่ไหมนะครับอ่ะวันนี้ครูก็จะมาพูดเกี่ยวกับไฟฟ้าก่อนนะครับ อ่ะการเกิดกระแสไฟฟ้านะครับก็จะมีองค์ประกอบมีโครงสร้างของอะตอมนะครับก็จะมีสาสามอย่างนี่นะครับมีโปรตอน นิวตรอนแล้วก็อิเล็กตรอนนะครับ ซึ่งทำปฏิกิริยากันนะครับปฏิกิริยากันนะครับให้เกิดเป็นกระแสไฟฟ้านะครับ ทำกันยังไงแบบไหนให้ไปถามครูวิทยาศาสตร์เนาะเอาให้รู้ คร่าวๆเฉยๆว่าเออมันจะมีโครงสร้างของอะตอมอยู่ประมาณนี้นะครับก็โปรตอนก็จะเป็นอนุภาคประจุไฟฟ้าเป็นบวกอย่างเงี้ยนิวตรอนนะครับก็จะเป็นอนุภาคเป็นกลางอย่างเงี้ยแล้วก็อิเล็กตรอนนะครับก็จะเป็นอนุภาคที่บรรจุไฟเป็น ลบนะครับแต่ว่าถ้าเกิดมัน ทำปฏิกิริยากันยังไงแบบไหนเนี่ยให้ไปสอบถามครูวิทยาศาสตร์เอานะ โอเคนะ อืมก็ให้รู้คร่าวๆตรงนี้ก่อนนะครับอาจจะอ่านตรงนี้ก็ได้แล้วก็ไปศึกษาที่อื่นก็ได้ครับถ้าเกิดสนใจ สนใจเพิ่มเติมเนาะก็พูดคร่าวๆตรงนี้ก่อน อ่ะต่อมาเลยนะครับก็จะเป็นกระแสไฟฟ้า กระแสไฟฟ้าก็จะมีสองอย่างด้วยกันนะครับไฟฟ้ากระแสสลับนะครับที่เขาเรียกว่า เอ ซี นะครับแล้วก็ไฟฟ้ากระแสตรงที่เขาเรียกว่า ดี ซี มันแตกต่างมีความแตกต่างกันยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ กระแสไฟฟ้าสลับนะครับคือ เอ ซี นะครับก็จะเป็นกระแสไฟฟ้าที่เราใช้ในครัวเรือนเลยนะครับ อ่าในอาคารในโรงงานนะครับอ่าเครื่องใช้ก็จะเป็นพวกตู้เย็นเครื่องซักผ้าเครื่องอะไรต่างๆที่เกี่ยวกับอ่าอยู่ในครัวเรือนนะครับแหล่งกำเนิดก็ อ่าเป็นโรงไฟฟ้าโดยตรงเลยนะครับกระแสไฟฟ้าเนี่ยก็จะเป็นกระแสสลับนะ อ่าแล้วก็ค่ามันจะไม่คงที่เลยนะครับผม ก็ ขึ้นอยู่กับ การใช้ด้วยนะครับอ่าอย่างเช่นกระแสไฟฟ้าพวก อ่าพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าเครื่องปรับอากาศที่มีค่าที่แตกต่างกันนะครับผม เอาต่อมาครับ ดี ซี นะครับกระแสไฟโดยตรงนะครับ กระแสไฟฟ้าโดยตรงเนี่ยก็เขาเรียกว่ากระแส ไฟฟ้ากระแสตรงเนาะก็จะเป็น ดี ซี นะครับก็จะเป็นเกี่ยวกับพวกไฟฉายพวกแบตเตอรี่พวกเซลล์แสงอาทิตย์อะไรพวกเนี้ยนะครับ ก็จะมันก็จะเป็น ต่อไปทางตรงเลยก็สม่ำเสมอเลยค่าค่าของไฟค่าอะไรก็ก็จะตรงนะครับก็จะคงที่ตลอดเวลาเลยเนาะอย่างเช่นแบตเตอรี่กี่โวลต์กี่วัตต์เนี่ยมันก็ เท่านั้นอะไรประมาณเนี้ยนะครับผม อ่ะแล้วเราก็สงสัยว่าเอ้ยแบตเตอรี่บางตัว อ่าระบบโซลาร์เซลล์บางอย่างทำไมถึงใช้กับ อ่าสิ่งที่เป็นครัวเรือนได้นะครับมันจะมีตัวแปลงนะครับตัวแปลง ดี ซี เป็น เอ ซี ซึ่งเขาเรียกว่าอินเวอร์เตอร์นะครับเดี๋ยวเราค่อยคุยพูดถึงเรื่องนี้กันนะครับเอาคร่าวๆตรงนี้ก่อนเนาะ อ่าไม่อ่าจะเพิ่งไปเจาะลึกเลยนะครับผม เอาต่อมานะครับก็จะเป็นการต่อวงจรไฟฟ้าการ ต่อวงจรไฟฟ้าก็จะมีสามอย่างนะครับก็จะมีอนุกรม มีขนาน แล้วก็มีวงจรผสม เนาะ อ่ะวงจรอนุกรมนะครับก็จะเป็นเกี่ยวกับทางเดียวเลยนะครับ การต่อต่อต่อตรงเลยต่อไปทางเดียวเหมือนรถที่ขับไปทางเดียวเลยนะครับซึ่ง มันขาดจุดไหนนะครับก็ไม่สามารถทำงานได้เดี๋ยวจะไปดูให้ดูภาพก็แล้วกันในการต่อวงจรนะครับ แล้วก็วงจรขนานนะครับก็จะมีทางแยกต่อปุ๊บมันก็จะมีทางแยกออกในไปนะครับผมก็เขาเรียกว่าวงจรย่อยนะครับซึ่งขาดจุดใดจุดหนึ่งก็สามารถที่จะ สามารถที่จะทำงานได้นะครับแล้วก็จะมีวงจรผสมนะครับอันนี้เดี๋ยวค่อยคุยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับอ่าจะพูดในเรื่องของอนุกรมแล้วก็ขนานก่อนนะครับ เดี๋ยวมันจะเยอะไปนะครับผม อ่ะต่อมานะครับ กระแสไฟนะครับอ่ะซึ่งดูนะกระแสไฟนะครับที่อ่ะ E อ่ะกระแสไฟมาปุ๊บประมาณนี้นะครับเข้ามาแล้วนะครับผมก็จะมีอันนี้ก็คือสถานีเนาะเดี๋ยวอาจจะใส่หลอดไฟอันนี้หลอด แอล อี ดี หรือว่าอะไรก็ได้วัดยาวมานะครับซึ่งค่าอันนี้เขาเรียกว่าค่าโอห์มเนาะค่าโอห์มที่ค่อนข้างที่จะแตกต่างกันนะครับ อ่ะเสร็จมา ครับค่า R คือค่าความต้านทานรวมนะค่าค่าความต้านทานค่าความต้านทานหนึ่ง สอง สาม สี่อาจจะมีห้ามีหกหรือว่าหนึ่ง สองก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่เราเราจะต่ออะไรนะครับนะต่อต่อไฟฟ้าต่ออะไรเราประมาณเนี้ยนะแต่ว่าที่ ที่จะให้ดูก็คือการต่อเนี้ยมันถ้าเกิดขาดจุดใดจุดหนึ่งเนี่ยไม่สามารถที่จะ ทำงานต่อได้นะครับคือ หนึ่ง สอง สามเนี่ยคือคือถ้าเกิดขาดจุดใดจุดหนึ่งก็ไม่สามารถทำได้นะครับอ่ะอันนี้ก็คือหาค่านะครับหาค่าความต้านทานเนาะก็จะมี R รวม มี อาร์ หนึ่ง อาร์ สอง อาร์ สาม อาร์ สี่ อ่าโอเคก็ประมาณนี้นะครับก็รวมกันสองบวกสี่บวกหกบวกแปด อ่าก็รวมแล้วก็เป็นยี่สิบคือรวมรวมแล้วก็บวกกันโดยตรงเลยนะครับก็จะเห็นค่าค่าต้านทานนะครับนะค่าความต้านทานของมัน ความต้านทานรวมของมันนะครับ อ่าต่อมานะครับก็จะเป็นขนานเนาะ ขนานนี่ค่อนข้างจะซับซ้อนนิดนึงนะครับ อ่าขนานเห็นไหมอ่าถ้าเกิดเราขับรถปื๊ดมาเนี่ย อ่าปื๊ดอันนี้ก็เลี้ยวซ้าย อันนี้เลี้ยวขวาอันนี้ทางตรงอะไรประมาณเนี่ยซึ่งขาดจุดใดจุดหนึ่งก็สามารถอันอื่นเนี่ยก็สามารถที่จะ อ่าทำงานได้นะครับผม อ่าอันนี้ขาดตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็ยังใช้งานได้ขาดตรงนี้ตรงนี้ก็ยังใช้งานได้อะไรประมาณเนี้ยนะครับอันนี้คือ อ่าแบบขนานซึ่งอ่านิยมใช้ในครัวเรือนบ้านเราเนาะ เนาะถ้าเกิดหลอดใดขาดถ้าเกิดทำอนุกรมแล้วหลอดใดหลอดนึงขาดอะไรประมาณนี้ขาดหมดเลยอะไรประมาณเนี้ยแต่ว่าอ่าก็นิยมนะครับนิยมใช้ในครัวเรือนของเรานี่แหละในการต่อแบบขนานเนาะ อาจจะต่อบางบางบางอย่างอาจจะต่อ ต่อแบบผสมก็ได้เนาะในบ้านเราก็อาจจะไม่รู้แหละนะครับผมอันนี้อ่าช่างไฟฟ้าเขาเขาก็จะรวมรวมเนี่ยค่ารวมโอห์มนะครับค่ารวม อ่าค่า ต้านทานรวมนะครับก็จะมี อาร์ หนึ่ง นะครับ เศษหนึ่งส่วน R รวมนะ R รวมก็คือค่าต้านทานรวมนี่แหละ ก็มีหนึ่ง มีสอง มีสามอะไรประมาณนี้อาจจะมีสี่มีห้ามีหกก็แล้วแต่เรานะครับ ซึ่งเราจะต้อง เราจะต้องหาคอรนอก่อน นะครับ ของอ่าคอรนอของสอง สี่ หกก็จะเป็นสิบสองนะครับ อ่ะสอง หก สิบสอง สี่ สาม สิบสอง หก สอง สิบสองนะครับซึ่งเป็นการหาค่าคอรนอนะครับแล้วเราก็เอามารวมกันเนี่ยหกบวกสามบวกสอง นะครับหกบวกสามบวกสองแล้วก็บวกสิบเอ็ดเอ้ยบวกแล้วก็ส่วนสิบสองแล้วก็รวมนะครับเสร็จแล้วก็รวมสิบสอง สิบเอ็ดแล้วก็สิบสองอืม แล้วก็เสร็จแล้วก็กลับเศษเป็นส่วนนะครับ อ่าซึ่งนะครับ มันจะมีข้อสอบอยู่ให้ให้ไปดูนะครับก็จะจะมีบางสิ่งที่ครูพูดนี่แหละมันเป็นข้อสอบนะครับข้อสอบปลายภาคของเราเองนี่แหละเนาะ อืมแล้วก็ ถ้าเกิดมีเวลาเนาะครูมีอุปกรณ์อยู่นะครับให้เราต่อวงจรนะครับวงจรมันมีก็มีอยู่ประมาณสามวงจรเนาะมีอุปกรณ์อยู่แต่ว่าเราหยุดก่อนนะอืมเราปิดเทอมก่อนเดือนหนึ่ง นะครับถ้าเกิดมีโอกาสเดี๋ยวครูจะให้เราฝึกต่อวงจรไฟฟ้านะแบบ อนุกรมกับขนานดูนะครับผม อ่ะ สำหรับวันนี้ก็ น่าจะแค่นี้นะลองไปศึกษาดูนะเกี่ยวกับการคำนวณเนี่ย เนี่ยแล้วก็เกี่ยวกับไฟฟ้านะครับมีนะมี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 ข้อสอบปลายภาคด้วยนะครับอันนี้ก็พูดไว้นะ อืมให้ลองไปศึกษาดู นะครับผม อ่าต่อไปก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเสียงเนาะเสียงแล้วก็การเปรียบเทียบระหว่างวิศวกรรมแล้วก็วิทยาศาสตร์ที่มันแตกต่างกันยังไงอ่ะ เป็นคลิปต่อๆไปก็แล้วกันวันนี้ก็จบแค่นี้ขอให้นักเรียนโชคดีในการศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับการออกแบบและเทคโนโลยีของวิชาของครูก็แล้วกันนะครับ อ่าศึกษาเยอะๆนะครับ วันนี้ก็แค่นี้ไปก่อนเนาะสวัสดีครับ